การทำแบบนี้จะฝึกแข้งส่วนหน้า แล้วก็กล้ามขาตรงกลางเป็นกล้ามเนื้อเบรกของมนุษย์เหมือนมอเตอร์ไซค์กับรถมีเบรกมนุษย์เราก็มีเบรกแต่ไม่เคยฝึกเลยในชีวิตนี้ทุกคนก็เหมือนกันนะครับดังนั้นการเดินถอยหลังเนี่ยหนึ่งป้องกันล้มสองได้กล้ามเนื้อแข้งได้กล้ามเนื้อขา ลดปวดเข่าตอนแรกให้พี่จับนี่ก่อนตอนที่สองคือเราพยายามจับข้างๆนะครับจับข้างๆไว้ก่อนเพื่อเราทรงตัวให้ได้พอเราทรงตัวได้แล้วเราปล่อยแล้วเราก็ค่อยๆหา pace ตัวเองว่าโอเคฉัน จะ pace กว้างขนาดไหนนะครับความกว้างความยาวระหว่างขาเนี่ยผมแนะนำให้ กว้างพอดีพอดีอย่าแคบอย่างอย่างเงี้ยอย่าแคบไปจริงๆก็ไม่ผิดแต่ว่ามันเหยียดได้ไม่สุดเราขอ pace กว้างเราเหยียดได้สุดเราต้องเหยียดได้สุดแล้วเราจะได้เกร็งขาถ้าเราสั้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยกล้ามมันจะเกร็งได้ไม่สุดดังนั้นเราอยาก ยาวนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แบบโห ไม่ได้ถึงพยายามขนาดนี้ นะครับพอเราหา pace ตัวเองได้ก็พยายามมองตรง แบบนี้กระแทก ก็พยายามมองตรงแต่ของผมเองเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า อันนี้จะเป็นโซนสองในตัวเลยไม่ชิลนะอันนี้คือ heart rate หกสิบห้านะแต่มันดูช้ามาก สองจุดห้า แต่มันไม่ช้าเพราะมันเป็นการถอยหลังแล้วขึ้นเนินสุดแต่ถ้าเกิดพอเราไหวแล้วเนี่ยเราก็เพิ่มให้มันเร็วขึ้นได้แต่เนี้ยไม่เอาเร็วสุดเอาให้มันเหนื่อยผมก็จะเดินอย่างนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงดังนั้นการฝึกแบบเนี้ยหนึ่งฝึกได้ทั้งโซนสอง ได้ทั้งป้องกันล้มได้ทั้งกล้ามขาได้ทั้งปวดขาแต่ต้องระวังอย่าล้ม